วิทยาลัยเทคโนโลยีเมโทรเชียงใหม่และวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการเชียงใหม่แข่งเฮือประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใจ๊และแข่งขันพายเฮือจักกะเย่อในน้ำคือบรรยากาศเป็นไปอย่างม่วนกันขนาดเลยครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับท่านผู้ชมที่บริเวณด้านหน้าวิทยาลัยเทคโนโลยีเมโทรเชียงใหม่และสถาบันวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการเชียงใหม่สถาบันในเครือ ซี เอ็ม ที พาณิชย์เมโทรได้จัดแข่งขันเรือประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใจ๊กับว่าวัสดุรีไซเคิลนำมาลอยน้ำแข่งขันกันนะครับแต่บริเวณน้ำคือด้านหน้าของวิทยาลัยซึ่งก็มีการประดิษฐ์เฮือที่ใช้วัสดุเหลือใจ๊นำมาดัดแปลงตึงแผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศแผนกวิชาช่างยนต์และแผนกวิชาอิเล็กทรอนิกส์แผนกวิชาสถาปัตยกรรมแผนกวิชาการบัญชีแผนกวิชาการท่องเที่ยวแผนกวิชาค้าปลีกแผนกวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลซึ่งบนเรือก็จะเป็นนักศึกษาน้องใหม่ครับมีการแต่งตัวแนวแฟนตาซีเน้นความม่วนนะครับและเป็นการแสดงออกถึงความคิดสร้างสรรค์การแยกกันกันเป็นทีมของนักศึกษามีทั้งเรือร้านค้าปลีกเรือปูม่านย่าม่านเนี่ยคุณผู้ชมครับเนาะเรือไอ้ไข่นี่โอ้พอเหรอเรือไกลทองปราบชลวันนะครับที่ไกลทองใจหอกฆ่าชลวันยังไงก็มาตายเนี่ยมีการใช้ปืนพกออกมายิงชลวันตายคุณผู้ชมโอ้ก็เป็นสีสันบรรยากาศนะครับโดยบรรยากาศที่นักศึกษาคู่คนรอคอยเป็นการแข่งขันพายเฮือจักกะเยอที่แต่ละแผนกวิชาบ่มีใครยอมใครก็จะส่งตัวแทนนะครับเข้าร่วมการแข่งขันทีมไหนชนะก็จะมีการเข้าไปชิงชนะเลิศรอบแรกบรรยากาศที่ม่วนกันครับโดยกติกานี่คุณผู้ชมครับเปิ้ลจะนำเจือมเจือกนี่นะครับมามัดท้ายเหือตึงสองลำติดกันระยะเจือกยาวประมาณหนึ่งเมตรแล้วก็จะนำท้ายเรือมาชิดติดกันซึ่งแต่ละลำก็มีนักกีฬาฝ่ายละสองคนโดยที่แต่ละฝ่ายต่างพายไปตั้งหน้าเอาแบงค์ร้อยที่ผูกแขวนไว้กับเจือกใส่ลงกลางน้ำมีระยะทางประมาณเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมโอ้เป็นดิม่วนเนาะประมาณเกือบสองเมตรครับเมื่อได้สัญญาณเริ่มการแข่งขันที่ต่างฝ่ายต่างพายเฮือไปตั้งหน้าเพื่อที่จะไปเอาแบงค์ที่มัดไว้ความม่วนนอกจากคนแข่งแล้วแน่นอนกองเชียร์เนี่ยม่วนกันขนาดเลยครับ